พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทยทุกคน ตลอดระยะเวลาแห่งการครองสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัย ทรงอุทิศพระสติปัญญาและพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทั้งแผ่นดิน แม้กระทั่งพระราชฐานที่ประทับ พระองค์ก็ยังทรงให้ใช้เป็นสถานที่ศึกษาทดลอง เพื่อแก้ไขปัญหาให้พสกนิกร
จากการที่เสด็จ เยือน เยี่ยมราษฎรทั่วประเทศแล้วเนี่ย ก็ท่านทรงเห็นว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตร ทรงโปรดให้ จัดทำโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ในที่ประทับ สวนจิตรลดา ตรงที่ เป็น มีที่ว่างอยู่ ทรงใช้ เรื่องนี้ ให้เป็นตัวอย่าง เป็นโครงการทดลอง เพราะว่าคงจะเป็นแห่งเดียวในโลกมั้ง นะที่ในพระราชวังมี กิจกรรม แบบนี้
โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน เพื่อเป็นโครงการศึกษา ทดลอง และวิจัยหาวิธีแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานด้านการเกษตรกรรมต่างๆ เมื่อได้ผลการศึกษาแล้ว ก็เป็นโครงการตัวอย่างให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษา และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เป็นแบบอย่างในการนำไปปฏิบัติตาม และที่สำคัญคือเป็นโครงการที่ดำเนินการโดยไม่หวังผลกำไร การดำเนินงานของโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา แบ่งได้เป็นสองรูปแบบคือ โครงการไม่ใช่ธุรกิจ และโครงการกึ่งธุรกิจ โครงการไม่ใช่ธุรกิจ เป็นโครงการที่สนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตร โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในระยะยาว เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยได้รับคำปรึกษาและการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องต่างๆ โครงการกึ่งธุรกิจ เป็นการศึกษาทดลองเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและจำหน่ายโดยไม่แสวงผลกำไรและไม่แข่งขันทางธุรกิจ แต่จะนำรายได้มาใช้พัฒนาโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาต่อไป สืบเนื่องจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมโบราณราชประเพณี และเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจแก่เกษตรกร ซึ่งได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทรงให้กรมการข้าวนำข้าวพันธุ์ต่างๆจากทั่วประเทศมาทดลองปลูกในพื้นที่แปลงนาข้าวทดลองพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต เพื่อศึกษาเกี่ยวกับวิธีการทำนา รวมทั้งการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อบำรุงดิน ก่อนที่จะนำความรู้มาเผยแพร่ให้แก่เกษตรกร โดยในปีแรกของการดำเนินงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขับรถไถนาแบบสี่ล้อหรือควายเหล็กคันแรกของประเทศไทยที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทย เตรียมแปลงปลูกข้าวทรงหว่านข้าวและทรงเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง ผลผลิตข้าวจากแปลงนาข้าวทดลองส่วนหนึ่งจะถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีถัดไป ในปีเดียวกันนั้นได้มีโครงการป่าไม้สาธิตขึ้น โดยเริ่มจากพระราชดำริให้สงวนพันธุ์ต้นยางนา เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรมที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้ทอดพระเนตรเห็นการนำต้นยางนามาใช้ประโยชน์เป็นจำนวนมาก ระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ทรงนำกล้าไม้ยางนาที่ทรงเพาะเมล็ดพันธุ์ด้วยพระองค์เองจากวังไกลกังวล มาปลูกในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน และต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำพันไม้ต่างๆจากทั่วประเทศมาปลูกไว้รวมกันในลักษณะป่าไม้สาธิต เพื่อการศึกษาเกี่ยวกับพันไม้ ด้วยทรงห่วงสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดาร พระองค์ทรงทำการศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารโปรตีนคุณภาพดีราคาถูก โดยเริ่มจากการศึกษาการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาหมอเทศด้วยพระองค์เอง และต่อมาได้ศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลา ทีลาเปีย นีลอติกา ซึ่งได้รับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจากสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่น ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมาร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อพันธุ์ปลาดังกล่าวว่าปลานิล จากชื่อวิทยาศาสตร์คำว่านิลอติกา และพระราชทานพันธุ์ปลานิลเพื่อให้เกษตรกรนำไปขยายพันธุ์และบริโภคต่อไปโรงโคนมสวนจิตรลดา นับเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการกึ่งธุรกิจภายในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้มีผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคนมจำนวนหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างโรงโคนมสวนจิตรลดา เพื่อทำการศึกษาค้นคว้าและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงโคนม รวมทั้งสาธิตการทำนาหญ้าสำหรับเป็นอาหารของโค เมื่อเกิดภาวะนมสดล้นตลาดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ทำการศึกษาความเป็นไปได้ในการแปรรูปน้ำนมดิบเป็นนมผง เพื่อให้เก็บไว้ได้นาน โรงนมผงแห่งแรกของประเทศไทยจึงถือกำเนิดขึ้น และได้รับพระราชทานชื่อว่า โรงนมผงสวนดุสิต
วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับกิจการโคนม และก็ในทางอุตสาหกรรมนมของประเทศไทย เพราะว่าเป็นวันที่ได้เปิดโรงทำนมผงเป็นทางการ ที่จริงกว่าจะถึงขั้นนี้ก็ได้ต้องผ่านผ่านอุปสรรคมาไม่ใช่น้อย และที่ได้สำเร็จก็เพราะว่าได้รับการร่วมมือจากทุกฝ่าย ตั้งแต่ต้น
นอกจากนี้ยังทรงให้จัดตั้งศูนย์รวมนมเพื่อรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรมาทำการพาสเจอไรส์ และจำหน่ายให้ประชาชนได้บริโภคในราคาย่อมเยา เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนบริโภคนมสดเพิ่มขึ้น ต่อมามีการทดลองนำนมผงไปผลิตเป็นนมผงอัดเม็ดสำหรับนมผงอัดเม็ดที่แตกไม่เข้ารูปจะถูกรวบรวมและนำไปผลิตเป็นนมเม็ดสำหรับสัตว์เลี้ยง ส่วนน้ำที่ได้จากกระบวนการระเหยนมซึ่งมีความบริสุทธิ์สูง สามารถนำไปผลิตเป็นน้ำกลั่นสำหรับเติมแบตเตอรี่รถยนต์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเกี่ยวกับการผลิตน้ำดื่มของโรงน้ำดื่มในปัจจุบัน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงการใช้ประโยชน์จากกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษาครบห้ารอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้มีการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องมือผลิตเนยแข็ง จึงได้มีการสร้างโรงเนยแข็งขึ้น ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อเนยแข็งที่ผลิตว่าเนยแข็งมหามงคล โรงเนยแข็งมุ่งเน้นการศึกษาเกี่ยวกับการนำน้ำนมดิบมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ เนยแข็ง ไอศกรีม และนำนมที่ได้จากการแยกครีมออกจากน้ำนมดิบมาผลิตเป็นนมพร่องไขมันพาสเจอไรส์ นมเปรี้ยวพร่องไขมันพร้อมดื่ม และโยเกิร์ต ส่วนครีมที่แยกออกมาจะนำไปผลิตเป็นเนยสด และนมข้นหวานบรรจุหลอด จนเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัญหานมสดล้นตลาดได้เกิดขึ้นอีกครั้ง โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาจึงจัดตั้งโรงนม ยู เอช ที ขึ้น เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม พร้อมทั้งเป็นการสาธิตการผลิตนม ยู เอช ที จากนมสดแท้ที่สามารถเก็บได้นานโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น และจำหน่ายให้ประชาชนได้บริโภค รวมทั้งจำหน่ายให้โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนมโรงเรียนของรัฐบาล โดยบรรจุทั้งแบบกล่องและแบบถุงพลาสติก ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นห่วงสภาพความเป็นอยู่ของชาวนาซึ่งมีฐานะยากจน จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริว่า ชาวนาควรรวมตัวกันดำเนินการแบบสหกรณ์ มียุ้งฉางสำหรับเก็บข้าวเปลือก และทำการสีข้าวเปลือกเอง โครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดาจึงมีการศึกษาเกี่ยวกับการเก็บรักษาข้าวเปลือก และสาธิตการสีข้าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงมีพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลทรงตระหนักถึงปัญหาพลังงานของประเทศ ในระยะแรกมีการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายกังหันลมเพื่อใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการใช้พลังงานลม ซึ่งเป็นพลังงานชนิดที่ใช้แล้วไม่หมดไป มาใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้าในการสูบน้ำ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ศึกษาต้นทุนการผลิตแอลกอฮอล์จากอ้อย เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน ด้วยทรงห่วงว่าในอนาคตอาจเกิดเหตุการณ์น้ำมันขาดแคลนหรืออ้อยราคาตกต่ำและได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการเริ่มดำเนินการ จากการค้นคว้าทดลองโครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดา สามารถนำแอลกอฮอล์ซึ่งผลิตจากผลผลิตหรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาผสมกับน้ำมันเบนซินในการผลิตแก๊สโซฮอล และผสมกับน้ำมันดีเซลในการผลิตดีโซฮอล เพื่อใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง รวมทั้งยังสามารถนำแอลกอฮอล์มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกหลายชนิด ทั้งนี้เนื่องจากต้นทุนในการผลิตดีโซฮอลสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลมีราคาสูง ต่อมาจึงมีการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ที่ใช้แล้วจากครัวเรือนและอุตสาหกรรมอาหาร ต่อมาจึงมีการจัดทำโครงการจัดตั้งระบบผลิตน้ำเย็น โดยใช้พลังงานความร้อนจากแกลบ เพื่อกำจัดแกลบส่วนที่เหลือจากโรงสีข้าวตัวอย่าง นอกเหนือจากการนำไปทำแกลบอัดแท่ง โดยนำความร้อนที่ได้จากการเผาแกลบไปผลิตน้ำเย็น ความเย็นจากน้ำเย็นจะนำไปใช้กับเครื่องปรับอากาศภายในศาลามหามงคล เพื่อรับรองคณะผู้เข้าชมโครงการ และใช้ภายในอาคารควบคุมสภาวะแวดล้อม รวมทั้งนำไปใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเห็ดเมืองหนาว นอกจากนี้ยังมีการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายบ้านพลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลม พร้อมอุปกรณ์ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเป็นพลังงานทดแทนในการผลิตกระแสไฟฟ้า งานวิจัยและพัฒนาของโครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดา ยังมีการศึกษาค้นคว้าและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตผักและผลไม้ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนบริโภคผลิตภัณฑ์จากผักและผลไม้ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย โรงน้ำผลไม้พาสเจอร์ไรส์ เริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยใช้เครื่องพาสเจอร์ไรส์เก่าจากศูนย์รวมนม ซึ่งมีอายุการใช้งานนานแต่ยังสามารถใช้งานได้ดี มาทดลองผลิตน้ำผลไม้พาสเจอร์ไรส์ จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำในช่วงเวลานั้นๆและเพื่อให้ครบวงจรการผลิตน้ำผลไม้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดา ได้สร้างโรงน้ำผลไม้บรรจุกระป๋อง เพื่อเป็นโรงงานต้นแบบในการสาธิตการผลิตน้ำผลไม้สเตอริไลซ์ที่มีคุณภาพและมีอายุการเก็บรักษาได้นานโดยไม่ใส่วัตถุกันเสีย ทั้งนี้ยังมีการทำโจ๊กบรรจุกระป๋องอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการแปรรูปผลไม้เป็นผลิตภัณฑ์อบแห้งประเภทต่างๆและยังมีการนำผลไม้อบแห้งส่วนที่ไม่ได้ขนาดหรือตัดแต่งคัดออกมาทดลองผลิตเป็นคุกกี้ผลไม้เค้กผลไม้ จนเกิดเป็นกิจการโรงขนมอบ ซึ่งในปัจจุบันสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ขนมอบต่างๆได้หลายชนิด และยังมีโรงน้ำผึ้งซึ่งเป็นการสนับสนุนอาชีพเลี้ยงผึ้ง โดยจะรับซื้อน้ำผึ้งจากกลุ่มสมาชิกผู้เลี้ยงผึ้งมาบรรจุและจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยอื่นๆที่นำผลพลอยได้หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้แก่ การนำแกลบหรือเปลือกข้าวจากกระบวนการสีข้าวมาทำการบดอัด และผ่านความร้อนทำเป็นเชื้อเพลิงแท่ง และยังสามารถนำมาเผาเป็นถ่านแกลบ รำข้าวสามารถนำมาผสมกับขี้เลื่อยไม้ยางพาราใช้ในการเพาะเห็ด ซึ่งเดิมเริ่มจากการศึกษาทดลองเพาะเห็ดพื้นบ้านของประเทศไทย ต่อมาจึงทำการเพาะเลี้ยงเห็ดหลินจือ และยังมีการศึกษาเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดหลินจือในลักษณะต่างๆ งานเพาะเลี้ยงสาหร่ายเกลียวทอง เริ่มต้นจากการศึกษาความเป็นไปได้ในการนำน้ำกากมูลหมัก ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการนำมูลโคไปหมักเพื่อผลิตก๊าซชีวภาพ มาทดลองเพาะเลี้ยงสาหร่ายเกลียวทอง สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินขนาดเล็กมาก ซึ่งผลงานวิจัยพบว่ามีโปรตีนและสารอาหารต่างๆสูง เพื่อนำมาใช้เป็นส่วนผสมของอาหารเลี้ยงปลา ต่อมามีการปรับเปลี่ยนมาเพาะเลี้ยงในน้ำสะอาด และนำมาผลิตเป็นอาหารเสริมสุขภาพ บรรจุในแคปซูล และข้าวเกรียบรสสาหร่ายเกลียวทอง ในการกำจัดวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรต่างๆ โรงปุ๋ยอินทรีย์จะศึกษาเกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยหมัก เช่น การนำน้ำกากสาซึ่งเป็นของเสียจากการผลิตแอลกอฮอล์หรือจุลินทรีย์สายพันธุ์ต่างๆ มาช่วยในการย่อยสลาย และมีการพัฒนาการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน นอกจากกิจกรรมด้านการเกษตร โครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดา ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ต่างๆ ได้แก่ โรงหล่อเทียนหลวง จะรับซื้อขี้ผึ้งจากกลุ่มสมาชิกผู้เลี้ยงผึ้ง มาผลิตเทียนขี้ผึ้งสำหรับใช้ในราชสำนัก แทนการฟั่นเทียนด้วยมือ ซึ่งใช้เวลานานและลดงบประมาณแผ่นดินในการจัดซื้อเทียน โดยมีการผลิตเทียนเล่มสำหรับใช้ในพระราชพิธีต่างๆ และเทียนพรรษา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานให้พระอารามหลวงในเทศกาลเข้าพรรษาของทุกปี และยังมีการศึกษาเกี่ยวกับการผลิตกระดาษสา พร้อมทั้งอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ต่างๆของไทยที่โรงกระดาษสา ซึ่งเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมพรรษาครบห้ารอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ นอกจากโครงการป่าไม้สาธิตแล้ว ยังมีการศึกษาเรื่องการเพาะเลี้ยงพันธุ์ไม้ และการนำเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาใช้ในการสงวนและขยายพันธุ์พืชที่หายากต่างๆ เช่น ขนุนไพศาลทักษิณ หวาย และกล้วยไม้ ซึ่งต่อมาได้จัดตั้งเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับการสงวนและเก็บรักษาพันธุ์ไม้ที่หายาก รวมทั้งยังส่งเสริมเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้แก่ชุมชน จากพระราชประสงค์ให้โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา เป็นโครงการศึกษาทดลองและเป็นโครงการตัวอย่าง จึงมีพระบรมราชานุญาตให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาชมกิจการ รวมทั้งฝึกปฏิบัติงาน เพื่อนำความรู้ไปเป็นแบบอย่างหรือแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไป นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ มีคณะพระราชอาคันตุกะจากประเทศต่างๆ คณะบุคคลสำคัญ ข้าราชการ นักเรียน นิสิตนักศึกษา เกษตรกร รวมทั้งผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้าเยี่ยมชมโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา นับเป็นเพียงหนึ่งในภาพสะท้อน พระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงตั้งพระราชหฤทัย ทรงอุทิศพระสติปัญญาและพระวรกาย ที่จะประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งแผ่นดิน มาตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษแห่งการครองสิริราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทยทุกคน พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็น พลังของแผ่นดิน